วันนี้อากาศในเมืองโคเปนเฮเกนสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีแดดด้วย ลมไม่มี เปิดหน้าต่างออกมาสดชื่นมากเลย
วันนี้แดนตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่จะเขียนการ์ดให้กับคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนที่เจ้าแฝดของเราไปเรียนค่ะ
แดนจะใส่ใจมากๆที่จะเขียนการ์ดให้กับคุณครูที่สอนให้ลูกของเราได้จบมัธยมต้นค่ะ
นี่ค่ะมีทั้งหมด4ใบด้วยกัน ส่วนอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตอย่างดีค่ะ แดนไปซื้อที่ร้านเขาทำช็อกโกแลตโดยเฉพาะ ราคาแพงค่ะเพื่อนๆ แล้วแดนก็จะซื้อไวน์อย่างดีไปให้คุณครูด้วยค่ะ เราก็มีน้ำใจที่อยากจะมอบให้กับคุณครูที่ดูแลลูกของเราอย่างดีค่ะ เดี๋ยวแดนเขียนการ์ดเสร็จแล้วก็จะไปทำงานก่อนแล้วก็ปรุงด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนค่ำๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 ปรุงกับแดนก็เลิกงานแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วก็พาเจ้าแฝดนั่งรถบัสไปที่โรงเรียนของเขากันค่ะ
วันนี้ปรุงได้นัดลูกสาวคนโตแล้วก็หลานชายพาคินมาเจอกันที่โรงเรียนเจ้าแฝดเรียนอยู่ค่ะ ปรุงเห็นดอกกุหลาบอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆแถวๆโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่เนี่ยค่ะ สีแดงเป็นพุ่มเป็นพวง วันนี้อากาศดีมากเลย แดดส่องตลอด โอ้ดอกค่ะเพื่อนๆ สีสวยสวย ที่เดนมาร์กอากาศก็ไม่ร้อนมากค่ะ อุ่นๆมาหน่อยนึง เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็อากาศหนาวอีกแหละ ดอกกุหลาบก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ โอ้ดูพุ่มนี้ค่ะเพื่อนๆ มีไม่รู้กี่ดอกเลย10 กว่าดอกได้มั้งปุงว่าเนี่ย นี่เห็นกันให้จะเต็มจอไปเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนของเดนมาร์กเนี่ยมองไปทางไหนก็เขียวสดชื่นดอกไม้ก็เยอะค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เป็นวันดีๆของครอบครัวของเราอีกแล้วค่ะ เจ้าแฝดของเราจบมัธยมต้นค่ะ แล้วตอนนี้เขาสองคนก็จะมารับใบประกาศที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ทางด้านหลังนี่ค่ะ ผู้ปกครองจะเข้าไปร่วมรับใบประกาศรับลูกที่จบมัธยมต้นกันค่ะ
ตอนนี้ผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนก็กำลังทยอยเดินเข้ามาในห้องประชุมใหญ่กันค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาในห้องประชุมใหญ่กันแล้วค่ะ เด็กนักเรียนที่เนี่ยเขาแต่งตัวกันไม่เหมือนที่เมืองไทยค่ะ แต่งตัวฟรีสไตล์ไม่มีชุดยูนิฟอร์มค่ะ มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ ป้ายใหญ่ๆที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นป้ายวันเดือนปีที่นักเรียนมัธยมต้นจะมารับใบประกาศกัน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วยค่ะ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการปิดเทอมใหญ่ของนักเรียน แล้วก็เป็นช่วงฤดูร้อนของเดนมาร์กด้วยค่ะ
เวลาปุงถ่ายวิดีโอปุงจะต้องเบลอภาพค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ
หลังจากที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้มานั่งพร้อมหน้ากันแล้ว ก็จะมีครูใหญ่ ผู้ช่วยครูใหญ่ ครูประจำชั้นก็จะทยอยกันขึ้นบนเวที มาพูด เรื่องอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเด็กมัธยมปลายที่กำลังจะจบกันในวันนี้ แล้วก็จะพูดในเรื่องที่ดีๆ เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจสำหรับนักเรียนที่จบไป เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดี มีอนาคตที่ดี แล้วก็ไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองถนัดด้วยค่ะ
หลังจากที่คุณครูได้ทยอยพูดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเด็กนักเรียนผู้หญิง2คนมาร้องเพลงให้ฟังเพราะมากๆค่ะ
Jeg er meget, meget stolt af dem. Og det er jeg også af mine ting, skal jeg skynde mig at sige. Dem har jeg også haft æren af at føre.
เมื่อเพลงจบลงแล้วคุณครูก็จะนำรูปภาพของนักเรียนทั้งหมดในรุ่นนี้ ที่ได้อยู่ร่วมกันมา3ปีแล้วก็ได้ออกไปทำกิจกรรมที่ดีๆนอกโรงเรียนร่วมกันนำมาฉายให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองได้ชมกันค่ะ จะมีภาพนักเรียนเยอะแยะมากมายหลายภาพที่ดูแล้วสนุกสนานประทับใจมาก แต่ว่าปุงก็จะตัดภาพออกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไปค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่นักเรียนจะออกไปรับใบประกาศกันแล้ว คุณครูก็จะเรียกทีละชั้นทีละคน เด็กนักเรียนก็จะออกไปรับใบประกาศ แล้วก็ไปกอดหรือจับมือกับคุณครูประจำชั้น แล้วก็คุณครูที่สอนประจำวิชา ดูแล้วอบอุ่นมากๆค่ะ พอหลังจากนั้นแล้ว นักเรียนก็จะขึ้นไปบนเวที แล้วก็เขาก็จะให้ผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในชั้นนั้นออกมาถ่ายรูปมายืนอยู่ตรงหน้าเวทีแล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ ปรุงได้มาถ่ายรูปนาตาลีรับใบประกาศพอดีค่ะ ช่วงที่เดวิดเขารับใบประกาศหลานชายพาคินเขาปวดท้องอยากให้ปรุงพาไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าแดนเขาก็ถ่ายรูปของลูกชายเดวิดไว้ด้วยค่ะ
ทางโรงเรียนเขาก็จะจัดขนมเค้กไว้ให้พ่อแม่แล้วก็เด็กนักเรียน มีเครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้แล้วก็มีมะนาวอยู่ในนั้นด้วยค่ะ น้ำเปล่าก็มี Tillykke ยินดีด้วยนะสองคนนะลูก <laughs> เค้กผลไม้ค่ะ ตอนนี้เดวิดกับนาตาลีก็เอาของขวัญมาให้ครูค่ะ
คุณครูผู้หญิงท่านนี้เป็นครูประจำชั้นของห้องเดวิด เดวิดบอกว่าเป็นครูที่ใจดีมากๆ คอยช่วยเหลือเด็กนักเรียนทุกคนค่ะ นาตาลีก็ให้ของขวัญกับคุณครูที่เป็นคุณครูประจำชั้นของนาตาลีที่ใส่ชุดขาวอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ แล้วแดนก็บอกให้ลูกเดวิดกับนาตาลีให้ถ่ายรูปคู่กันกับคุณครูประจำชั้นเก็บภาพไว้ค่ะ ส่วนท่านที่ยืนใส่เสื้อสีดำนี้ก็จะเป็นคุณครูใหญ่ประจำโรงเรียนนี้ พวกเราก็ได้ให้ของขวัญท่านด้วยค่ะ เป็นคุณครูใหญ่ที่ไม่ถือเนื้อถือตัว แล้วก็เป็นคุณครูที่คอยช่วยเหลือเด็กนักเรียนทุกคนมีปัญหาอะไรก็ขอให้บอกค่ะ แล้วแดนก็ได้ฝากของขวัญไว้ให้กับคุณครูประจำชั้นของเดวิดเอาไว้ให้กับคุณครูแนะแนวที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้เพราะติดธุระค่ะ
อันนี้จะเป็นโต๊ะของขวัญที่คุณครูได้รับจากพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนค่ะ
ส่วนผู้หญิงท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายที่พวกเราเอาของขวัญมาให้ ท่านเป็นรองครูใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เป็นคุณครูที่ใจดีมากๆ มีปัญหาอะไรก็ตามแต่ขอให้เขียนอีเมลไปหาท่านหรือโทรหาได้ แล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลเดวิดกับนาตาลีเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้พี่สาวคนโตก็อยากจะเปิดดูเกรดเฉลี่ยของน้องทั้งสองคนแล้วค่ะ เกรดเฉลี่ยของเจ้าแฝดก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะเพื่อนๆ
Godt gået, David.
ลูกสาวคนโตดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่น้องเรียนจบมัธยมต้นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตอนนี้ผู้ปกครองก็ทยอยกันกลับแล้ว แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดงานฉลองให้กับเด็กๆค่ะ งานเลี้ยงก็จะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละค่ะ นาตาลีก็มาล่ำลาพ่อกับแม่แล้วก็ไปงานเลี้ยงกับเพื่อนต่อค่ะ เดวิดไม่ไปงานเลี้ยงกับน้องแล้วก็เพื่อนๆ พี่สาวก็เลยขับรถพามากินอาหารในเมืองกันค่ะ
พวกเรามากินอาหารที่ร้านนี้กันค่ะเพื่อนๆ เป็นซูชิสายพานค่ะ ทางร้านเขามีที่ว่างอยู่พอดีเลยค่ะ 5 คน แต่ก็มีคนมานั่งกินกันอยู่เยอะเลยค่ะ อ่ะมาแล้วเหรอเนี่ย ใส่หมวกหล่อจังเลย เด็กชายพากินจะเป็นคนเสิร์ฟให้นะวันนี้
Vi skal også have en bruger tre.
Du skal spise først พากินอีกเมียลูก มาทานซูชิด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วาซาบิขึ้นจมูก วันนี้แดนหิวมากๆเลย หลังจากที่เจ้าแฝดของเราจบมัธยมต้นแล้ว นาตาลีก็จะไปต่อป.10 ป.10 ก็เทียบเท่าเหมือนม.4 ที่เมืองไทยค่ะ ส่วนเดวิดก็จะไปต่อโรงเรียนเทคนิคเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ลูกทั้งสองได้จองโรงเรียนไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ กินแตงโมแล้วเหรอเด็กน้อยอะ เดี๋ยวอิ่มก่อนนั้นเนี่ย ซูชิสายพานในเมืองโคเปนเฮเกนเนี่ยนั่งกินตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้านเลย ราคาเท่าเดิมค่ะ ไม่ชาร์จราคาเพิ่มค่ะ ผลไม้เขาไม่ค่อยมีให้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี เดวิดไปขอเอาแตงโมมา2ถ้วยค่ะ บงกับแดนไม่ได้มากินชูชีบ่อยมาก นานๆจะมาที แต่ลูกสาวพาน้องมากินบ่อย ก็จะพาไปกินกันหลายๆร้าน วัยรุ่นมากินอะไรก็อร่อยเพื่อนๆกินได้เยอะเราคนผู้เฒ่าแล้ว กินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ร้านชูชิไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แต่เขาจัดร้านน่ารักดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็กินอิ่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกสาวคนโตก็ขับรถไปส่งที่บ้าน วันนี้ปรุงและครอบครัวขอลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห ง่วงนอนแล้ว